ายงานนะครับ ต่อแขกผู้มีเกียรติและท่านประธานในพิธีครับเรียนเชิญท่านอธิบดีครับ
เรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ท่านอดีตรองนายกรัฐมนตรีและ นายกสภามหาวิทยาลัยกรุงเทพท่านสมคิดจาตุศรีพิทักษ์ ท่านประธานบริษัทในเครือ ซี พี โภคภัณฑ์ มิสเตอร์ยามาดะ President of Jetro Bangkok Center อธิการบดีมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ท่านประธานบริหารสถาบันนานาชาติเพื่อ Asia และแปซิฟิกศึกษามหาวิทยาลัยกรุงเทพ ดิฉันรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มา เปิดกล่าวรายงานนะคะเรื่องของ การสัมมนาทางวิชาการ Asia Rising Thai Entrepreneurs Roadmap in New Investment Opportunities and Growth in the New Landscape การจัดงานสัมมนาครั้งนี้เป็นการจัดร่วมกันระหว่าง ระหว่างกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์กับ ทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพ ทั้งสององค์กรของเราได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดเพื่อที่จะดำเนินการ สร้างความรู้ความเข้าใจ ให้แก่ ทุกภาคส่วนนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มเป้าหมายก็คือทางภาคธุรกิจเอกชนของไทย เพื่อให้ได้เข้าใจถึง เหตุผล ถึงสิ่งที่ภาครัฐนะคะได้ทำความตกลงทางเปิดเสรีทางการค้ากับประเทศต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในในกลุ่มอาเซียนซึ่งเรากำลังเดินหน้าเข้าสู่ความเป็นประชาคมเศรษฐกิจ อาเซียนในอีกห้าปีข้างหน้า ถ้ามองจากอาเซียน ก็เป็นฐานการตลาดที่ขยายใหญ่ขึ้นสำหรับประเทศไทย ประชากรรวมกัน ห้าร้อยกว่าล้านคน มองออกจากอาเซียนอาเซียนก็ได้ทำความตกลงการค้าเสรีกับหลายประเทศ ทั้งจีน อินเดียญี่ปุ่น เกาหลีใต้ แล้วก็ประเทศอื่นๆการที่ประเทศไทยอยู่ตรงกลาง ศูนย์กลางของอาเซียน ก็เป็น position ที่สำคัญของเราที่เราจะต้องใช้ประโยชน์ ที่เราจะเป็นศูนย์กลางของการผลิตการค้าการลงทุน ศูนย์กลางของทางการเงินและโลจิสติกส์ การที่จะทำอย่างนั้นได้ประเทศไทยก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมและภาคเอกชนต้องตระหนักและ มองเห็นลู่ทางที่จะใช้ประโยชน์จากสิทธิประโยชน์ที่ภาครัฐได้ดำเนินการเจรจามีผลลัพธ์ออกมาเป็นความตกลงในการเปิดเสรีทางการค้า การสัมมนาในวันนี้เรามองมาที่ Asia ซึ่งเป็นศูนย์กลางของความเจริญเติบโตในเศรษฐกิจโลก เป็นฐานการผลิต ที่กำลังขยายใหญ่ขึ้นเพราะมีการเคลื่อนย้ายการลงทุนจากทิศตะวันตกหรือทิศภูมิภาคต่างๆเข้ามาสู่ Asia ในวันนี้เรามี เราได้รับเกียรตินะจากวิทยากรผู้ผู้มีประสบการณ์อย่างสูง จากหลายๆท่าน ในหลายสาขา ที่จะมาให้ความรู้ และก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ กรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสัมมนาในวันนี้ จะได้ให้ประโยชน์แก่ภาคธุรกิจเอกชนของไทย หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการที่ประเทศไทย จะสามารถ เดินหน้าเข้าสู่ประชาคม เศรษฐกิจอาเซียนในอีกห้าปีข้างหน้านั้นเนี่ย ไทยจะมีความพร้อมในทุกด้าน ที่เราจะเป็นศูนย์กลางของอาเซียนและก็ได้รับประโยชน์ อย่างเต็มที่แก่เศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ในโอกาสนี้ ดิฉัน คิดว่าเป็นโอกาสอันสมควร ขอเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านพรทิวานาคาสายกล่าวเปิดการสัมมนาค่ะขอเชิญค่ะ
ท่านนายกสภามหาวิทยาลัยกรุงเทพ ท่านดอกเตอร์สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ ท่านประธานกรรมการและประธานคณะผู้บริหาร บริษัทเจริญโภคภัณฑ์จำกัด ท่านคณิน เจียรวนนท์ ท่านอธิบดีกรมเจรจาการค้าระหว่างประเทศ